โรงเรียนแม่แจ่มตั้งอยู่ในเขตอำเภอแม่แจ่ม อำเภอเล็กๆในจังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่มีทั้งเด็กไทยพื้นราบและชาวไทยภูเขาเรียนรวมกัน ระดับความรู้ของเด็กม หนึ่ง จึงค่อนข้างหลากหลาย คุณครูสายสุนีสมยศ ครูประจำวิชาคณิตศาสตร์ จึงคิดโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนขึ้น เพื่อให้นักเรียนที่เรียนเก่ง ได้ช่วยนักเรียนที่เรียนอ่อน ให้มีผลการเรียนที่ดีขึ้น อีกทั้งยังเป็นการปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักการช่วยเหลือซึ่งกันและกันอีกด้วย
โครงการเพื่อนช่วยเพื่อนเกิดมาจากที่ว่าเด็กในโรงเรียนนี้เป็นเด็กสี่ชนเผ่า แล้วก็เด็กที่เรียนเก่งๆเข้าเข้าเมืองหมด เด็กที่เหลือก็เป็นเด็กการเรียนค่อนข้างต่ำ โดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์ เด็กจะไม่ค่อยชอบ แล้วก็ประเมินผลออกมาเมื่อไหร่ ถึงแม้เราใช้เทคนิควิธีการเยอะแยะ เด็กส่วนมากแล้วกลุ่มใหญ่ๆพอสมควร คะแนนไม่ถึงไม่ถึงครึ่งนะคะไม่ถึงครึ่ง ดังนั้นเราก็อยากจะช่วยเด็กกลุ่มนี้กลุ่มที่ไม่ถึงครึ่งนะคะเราก็หาวิธีการก็คือเอาเด็กการเรียนสูง ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป มาช่วยเรา มาช่วยเราแล้วก็ช่วยเพื่อนด้วยก็คือช่วยทั้งสองฝั่งนะคะตามที่เราคุยกันนะคะว่าหลังจากเราสอบกลางภาคแล้วแล้วจะมีคะแนนอยู่กลุ่มหนึ่งที่ได้มากและกลุ่มตกก็จะมีเมื่อปีการศึกษาก่อนๆถ้าครูเจอปัญหาแบบนี้ครูก็จะ นำนักเรียนในห้องเข้าสู่โครงการเพื่อนช่วยเพื่อนนักเรียนรุ่นนี้ก็เช่นเดียวกันนักเรียนได้คะแนนเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่นักเรียนได้เป็นแกนนำนักเรียนที่ได้ห้าสิบไปถึงหกสิบเก้านักเรียนไปได้สองทางคือเป็นลูกข่ายก็ได้ศึกษาเองก็ได้นี้เรียกว่ากลุ่มสองทางกลุ่มที่สามแน่นอนที่สุดที่นักเรียนตกเป็นอย่างเดียวก็คืออะไรคะ หลังจากครูสำรวจเมื่อกี้ปรากฏว่านักเรียนที่จะศึกษาเองสองทางไม่มีโดยที่ห้องเราที่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมันมีจำนวนนักเรียนอยู่ประมาณสิบสองคนของเรื่องแรกเรามีแกนนำอยู่สามกลุ่มจากแกนนำเรื่องที่หนึ่งหน่วยที่หนึ่งสมบัติจำนวนนับแกนนำคนแรกคือกลุ่มหนึ่งโชว์ตัวค่ะกันกวีโชว์ตัวเร็วเออ ใครเอ่ยที่จะเป็นลูกข่ายของกันกวีค่ะยกมือค่ะ สรุปแล้วมีกี่คนครับ
สิบห้าคนครับ
อ่าสิบห้าคนครับอ่ะต่อไปกลุ่มสองค่ะเอาใครสมัครเป็นลูกข่ายของนิธิธรเร็ว โอเคมีกี่คนครับ
มีห้าคนครับ
เอาห้าคนครับเอานั่งลง กลุ่มสามค่ะอ้าวใครจะเป็นลูกข่ายของวัชรพรครบเลยนะคะกี่คนคะ
หกคนค่ะ
หกคนค่ะครูก็จะมอบหมายงานให้นักเรียนไปผลิตสื่อแล้วก็นำลูกข่ายของตนเองไปตามที่เรานัดหมายอ้าวไปตามเป้าหมายเราเลย
ก่อนที่นักเรียนที่เป็นแกนนำจะไปสอนลูกข่ายของตน ก็ต้องมาค้นคว้าหาความรู้และเตรียมการสอนก่อน หลังจากนั้นก็นำเอกสารที่จะสอนไปปรึกษาคุณครู ก่อนที่จะไปทำหน้าที่แกนนำของเพื่อนๆได้อย่างเต็มภาคภูมิ
นักเรียนอย่าลืมว่านักเรียนเป็นแกนนำของเราก็คืออะไรคะ สมบัติจำนวนนับ ไฮไลท์ในที่นั้นก็คือจะเป็นหอรมและคอรนใช่ไหมคะ ตามที่ครูตรวจข้อสอบมาเพื่อนของเธอไปตกตรงหอรมและคอรน เขาหาละไม่ค่อยเป็นทีนี้ครูก็จะช่วยดูงานที่นักเรียนไปค้นคว้ามา อันดับแรกจะดูของกลุ่มหนึ่งเทคนิคอะไร
หารลงตัว
การลงตัวหลักการว่าไงเนี่ยกำหนดให้อะไร
กำหนดให้ A และ B เป็นจำนวนนับ เพราะว่า B หาร A ลงตัว ก็ต่อเมื่อ จำนวนนับ C ที่ทำให้ A หาร B เท่ากับ C
กลุ่มสองนี่ของใครเนี่ย
ผมครับ ว่า
ตารางอะไรนี้ค่าประจำหลัก
ค่าประจำหลักครับ
เอามามาเกี่ยวอะไรจะมาหาอะไร
ให้เข้าใจง่ายขึ้น
ไม่เข้าใจก็คือของนี้ที่ทอนหามาคือตัวประกอบทั้งหมด
ครับแล้ว
นะคะยกตัว
จำนวนเฉพาะ
เออจำนวนเฉพาะแล้วมีอะไรคะตัวประกอบเฉพาะนี่ทอนเพิ่มขึ้นมาละ คนที่สามค่ะลูก อ่ะ
ถ้า B หาร A ลงตัวจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ C แล้วจะได้ว่าทั้ง B และ C เป็นตัวประกอบของ A เช่น สาม หาร สามสิบ ลงตัว และได้ผลลัพธ์เท่ากับ สิบ จะได้ว่า สาม และ สิบ ต่างก็เป็นตัวประกอบของ สามสิบ ค่ะ
โอเค
ครับ
ใช่ไหมเนี่ย
เข้าใจครับ
โอ้มาเยมาแชร์กันแบบนี้มันได้หลากหลายนะนี่อะไรคะ
อันนี้ อันนี้คือ
แบบทดสอบ
แบบทดสอบค่ะ
เอาแบบทดสอบหลังจากเรียนนะคะเธอแอบเอาไปให้เพื่อนดูไหมเนี่ย
ค่ะ
ยังเหรออุบไว้แล้วไอตอนนี้การกวีไปหามาได้อย่างหนึ่งนิธิธรอย่างหนึ่งถูกไหมคะวัชรพรอย่างหนึ่งขณะนี้เรามาเรียนรู้ร่วมกันหมดแล้ว
ไม่ได้
บางอย่างของเธอมีคนอื่นไม่มีถูกไหมคะครูจะ นำเอาไปความรู้ตรงนี้ไปถ่ายเอกสารแล้วก็เอาของเนี้ยเธอต้องเผื่อสองคนนี้ในนี้ต้องเผื่อกันจะดีไหมเนี่ยลูกไข่จะได้เพิ่มไหมเธอว่า ดีไหมคะ เนาะ
วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องจำนวนนับนะครับ ตอนแรกครับ เราก็ทำแบบฝึกหัดกันก่อนนะฮะแบบฝึกหัดครับ ทำสองจำนวนนี้ก่อนแล้วก็ทำตรงนี้ทีหลัง
สมมุติว่าอิหยังก่อ เอาสามสิบหกกับสี่สิบแปด
อืม
เราจะเอามาหารคนละหน่อมันก็
อืม
แล้วเราจะเอาอะหยังก็ได้มาหารให้มันลงตัวเป็นสอง
ถ้าหามาได้แล้วมันมีตรงรูปเนี้ยแล้วก็เอาอันเนี้ยที่มันอยู่ตรงข้างเนี้ย มาคูณกันหมดมันจะได้คำตอบของมัน
คือวิธีตั้งหารวิธีตั้งหารมันมันไม่มันสามารถมันเป็นตั้งสองและสามก็เป็นจำนวนเฉพาะเหมือนกันเราก็จับกันไปคูณไปเลย จับคูณกันก็จะได้หกออกมาคำตอบคือหกเหมือนกัน ถ้าเป็นจำนวนเฉพาะเหมือนกันก็เอาคูณกันเลย
ก่อนสมมติว่าตัวหนึ่งเป็นจำนวนเฉพาะตัวหนึ่งก็จำนวนเฉพาะมาคูณกันเลยว่า
อ๋อสมมติว่าถ้าเป็นจำนวนเฉพาะอันนี้คือสี่สิบสาม สี่สิบสามเป็นจำนวนเฉพาะห้าสิบไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เราก็จะตั้งหารมา แล้วเราเราเอาจำนวนเฉพาะคือห้าสิบเอาสามารถเอาห้ามาหารได้ เราก็สี่สิบสามออกมา อันนี้ก็เป็นยี่สิบเอ้ย สิบ มันก็จะได้ออกมาเราสามารถอันนี้ก็ยังหารได้อยู่เราก็ หารไปเรื่อยๆเอาแม่ห้าก็ได้สองอันนี้ก็สี่สามดึงสี่สามลงมาลงมาลงมาเรื่อยๆมันก็จะได้เอาจำนวนวันนี้มาคูณกัน เข้าใจปะ
ฟิวข้อสองเนี่ยบ่ใจ้ตัวประกอบของหกสิบนี่เราจะแยกอย่างใด
ก็คือตัวลองหาตัวประกอบของหกสิบมาให้หมดกูตัวนะแล้วตัวก็ดูว่ามันมีตัวใดอยู่ในห้องอันนั้นคือข้อที่ถูกต้อง
ฟิวบ่เข้าใจว่ามันได้คือสองคูณสองคูณสามนี่ได้อย่างไร
สองไปคูณสองก็ได้สี่ สี่คูณสามก็ได้เท่ากับสิบสองมันก็นั่นหมู่นี้คือตัวประกอบของสิบสองนะแล้วก็อันนี้ก็คือตัวประกอบของสิบแปดแล้วเราจะเลือกจำนวนที่มีค่าเท่ากันนะ มา วงกลมเนี่ยนะแล้วก็ จะเลือกจำนวนที่มากที่สุดเพราะว่าเป็นหอรมอก็ได้ตัวหารร่วมมาก เข้าใจก่อน คะแนนเต็มยี่สิบเด็กหญิงกฤษณาชมคำได้เก้าสิบเก้าส่วนยี่สิบ เด็กหญิงวิชยาพรสลีส่งสมได้คะแนนสิบสี่ เด็กหญิงวิไลวรรณมหาชัยได้คะแนนสิบหกคะแนนค่ะ เด็กหญิงกรกนกอินจันทร์ได้คะแนนสิบแปดคะแนนค่ะ
โครงการเพื่อนช่วยเพื่อนมีข้อแม้ว่าเราไม่มาเบียดเบียนเวลาในเวลาเรียน เราใช้เวลาที่อยู่นอกเวลาเวลาที่นอกเวลาเรียนนะคะนั่นก็คือ หนึ่ง พักกลางวันถ้าเด็กทานข้าวแล้วเขาจะนัดกันเอง การนัดกันแล้วแต่ว่าจะนัดไปตรงจุดไหน สอง มีลูกข่ายหลายๆคนที่ถ้าสมมุติในหมู่บ้านตนเองเป็นแกนนำเขาจะสมัครเป็นลูกข่ายของคนนั้น ตอนเย็นไปที่บ้าน แล้วเขาก็จะไปสอนกันที่บ้าน และเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์เขาก็เรียนกับเพื่อนที่บ้าน แล้วก็เด็กชาวเขานะเด็กบนดอยก็คือที่อยู่หอพักก็คือ ประโยชน์ที่สำคัญคือเขาอยู่ในหอพัก เขาจะมีภาษาของเขาค่ะภาษาของเขาเขาจะสื่อกันภาษาของเขารู้เรื่องง่ายกว่า ที่จะมาให้พื้นราบดูแล เราจะมาเริ่มกิจกรรมในเรื่องที่สองนะคะ หน่วยที่สองของเราคือระบบจำนวนเต็ม ซึ่งเรื่องระบบจำนวนเต็มนี้ เรามีแกนนำทั้งหมดอยู่ แต่แปดคนในที่นี้เราแบ่งกลุ่มเป็นเพียงกี่กลุ่มคะ สี่กลุ่มค่ะจะมีบางกลุ่มที่ทำเดี่ยวและอีก บางกลุ่มก็จะมีสามคนแล้วก็สองคนนะคะ
วิธีการเลือกแกนนำก็เหมือนในครั้งแรก คือให้ลูกข่ายเลือกแกนนำตามความสมัครใจ หลังจากนั้นแกนนำก็จะไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม และเตรียมสื่อการสอน เพื่อให้ลูกข่ายเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายและสนุกยิ่งขึ้น
คือแบบตกลงกันว่าเออจะทำสื่อมันก็ทำสื่อเกี่ยวกับเรื่องของระบบจำนวนเต็มคือเขาแบบ มีเหมือนก็แบบไล่เล่นเกมไปโตยอ่ะเขาจะได้เฮียนแบบเบื่ออ่ะก็เลยสร้าง เซียมซี ขึ้นมาจะได้เป็นการแบบลุ้นอ่ะลุ้นไปโตยอ่ะและนี่ก็จะเป็นโจทย์เกี่ยวกับจำนวนเต็ม จำนวนที่เรารู้จักเป็นครั้งแรกก็คือจำนวนนับหรือเราเรียกอย่างว่าจำนวนเต็มบวกมันก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้าถึงมากจนเฮานับบัถ้วนเลย เนาะอ่า จากตัวประกอบของจำนวนเต็มมันก็คือมีจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบแล้วก็ศูนย์นะเดี๋ยวจะให้ทุกคนเล่นเกมเสี่ยงทาย เซียมซี เพื่อทดสอบความคิดนี่เลยชื่อมันบอกว่าทดสอบความคิดพิชิต เซียมซี นั่นเองเราจะต้องเสี่ยงทาย เซียมซี เสี่ยงจนไม้มันตกสมมติว่าไม้มันตกปุ๊บเราก็ได้ขึ้นมาแล้วหมายเลขสิบสองเราก็มาเปิดดูหมายเลขสิบสองว่ามันจะมีโจทย์ที่เราอยู่นะว่ามันจะมีโจทย์ที่เราทำนะแล้วเราก็หาค่าหาคำตอบของมันมันจะมีเฉลยให้อยู่ด้านหลังขายทำได้นี่เข้าไปเลยคะแนนเต็มๆนะคะ อะไรขอพบนะครูเว้ยๆ <laughs> มันจะเป็นเรื่องของจำนวนสมบัติจำนวนนับตัวอย่างเหมือนก็เป็นการทบทวน
ของแปดและสิบสอง
มาจะเฉลยแล้ว คำตอบที่ได้คือ ยี่สิบสี่ เก่งมาก เก่งมาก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  มันก็เป็นโครงการที่ดีอะค่ะ มันได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายทั้งแกนนำและก็ลูกข่ายด้วยอะค่ะ ก็แกนนำเองเนี่ยนะคะ ก็ได้ ได้ทบทวนเนื้อหาที่สอนลูกข่ายไปด้วย ลูกข่ายก็จะเข้าใจมากขึ้นจากหลังหลังจากการสอบกลางภาคเสร็จแล้วอะค่ะ จะได้เข้าใจทบทวนเนื้อหาที่เรียนมาค่ะ
ได้ความรู้จากเพื่อนนะครับ เพราะว่า ความรู้เรามี มันไม่เหมือนกันนะครับ ความรู้เขาแตกต่างจากความรู้เรา แล้วก็ สมมติว่าเขาเขามาสอนเราเนี่ยครับ ความรู้ก็จะมาบวกกันก็จะได้ความรู้มากขึ้นครับ
หลังจากการสอนของแกนนำเสร็จสิ้นลง คุณครูจะทำการทดสอบอีกครั้ง และคะแนนที่ได้ถือเป็นคะแนนสอบซ่อมของนักเรียนลูกข่าย
โครงการของเราวันนี้ประสบผลสำเร็จ สูงมาก พูดเลยขนลุกเลย จริง นักเรียนได้คะแนนเกือบเต็ม เยอะมาก คะแนนเต็มสิบได้แปดได้เก้าเป็นพวงเลย อย่างไรก็ตามครูขอชื่นชมนะคะแกนนำที่ทำปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมครูนักเรียนแกนนำได้ประโยชน์ไหมเอ่ย ได้อะไรคะ แล้วลูกข่ายล่ะคะ ได้ความรู้เพิ่มเติมนี่แหละจิตสาธารณะของนักเรียนเนี่ยสูงยินดีช่วยเหลือเพื่อนเรามีจิตสาธารณะสูง เยี่ยมมากดีขึ้นค่ะ ผลการเรียนนักเรียนดีขึ้นเป็นที่พึงพอใจของเรา เราก็ชื่นชมที่เราได้สละเวลาครูก็ได้สละเวลานักเรียนก็สละเวลา